อัปเดตเรื่องงานนิดนึงค่ะ ตอนนี้ทำอะไรไงอยู่บ้าง
ก็ตอนนี้นะฮะผมกำลังกำลังจะทำรายการทีวีครับรายการทีวีแล้วก็ รูปแบบไหนตอนนี้คิดเรียบร้อยแล้วครับคิดเรียบร้อยแล้วว่าเป็น เป็นรูปแบบ เพศที่สาม เพศที่สามนะครับผมแล้ว มันจะมีทั้งสนุก เศร้า ตลกนะครับผม
ทำกับที่ไหนอะไรยังไงทำกับช่องไหนอะไร
ตอนนี้กำลัง เคเบิลครับกำลังเคเบิลอยู่แล้วก็เดี๋ยวประมาณตุลาเนี่ยเดี๋ยว เล่นละครเวทีกับดรเสรีครับครับผม
ทำไมถึงเลือกทำเป็นรายการประเภทที่สาม
เป็นเพราะเราคลุกคลีกับพวกอะไรอย่างนี้เยอะหรือยังไงคะ
อย่าลืมนะครับว่าเดี๋ยวนี้ วงการหรือว่าประเทศไทยเนี่ย เรื่องแบบนี้มันเปิดแล้วนะ
อ่า
นะครับผมแล้วยังไม่มีใครที่จะลงไปทำงานแบบว่าเพศที่สามจริงๆแล้วผมเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่จะลงไปทำเพราะว่าเรื่องราวของเขาเนี่ยมีทั้งความสนุก มีทั้งความเศร้า มีทั้งความทุกข์มีทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเราจะมาประมวลแล้วก็มาออกรายการนี้ครับผม
เป็นเรียลลิตี้เรียลลิตี้ไหม
นี่เออ
เป็นเรียลลิตี้ด้วยแล้วก็ อาจจะนั่ง talk ด้วยว่าความเป็นมาของเขาเป็นยังไงแล้ว กว่าเขาจะมาเป็นอย่างเงี้ยเขาผ่านอะไรมาบ้าง
คือนั่นก็อยู่เบื้องหน้าหรือว่าอยู่เบื้องหลัง
ถูกต้องครับ
ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลัง
เบื้องหน้าและเบื้องหลังครับ
เป็นรายการแรกเลยหรือเปล่าครับ
เป็นรายการแรกครับผมแล้วก็กำลังจะคิดรายการต่อไปเรื่อยๆรับรองว่าสนุกแน่ๆ
อันนี้ทำกับใครอะคะทำกับใครทำร่วมกับใครเปล่า
ทำกับบริษัท ผลิตภัณฑ์ โอ เอ็ม จี ครับ
ใช้งบทุ่มลงไปเท่าไหร่นะครับตัวรายการนี้
ก็หกเจ็ดหลักนะมันก็เหนื่อยนะครับผมทำรายการทุกอย่างครับ
แล้วมีปรึกษากับใครบ้างไหมครับทำ
ก็มีปรึกษาไหมมีครับก็ตอนนี้กำลังศึกษาพวก มีพวกรายการต่างประเทศแล้วก็รายการไทยบ้างแล้วก็ดู ดูพิธีกรที่เก่งๆไม่ว่าจะเป็น พี่ไตรภพนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ตาหรือว่าวูดดี้เราก็มาปรับใช้ของเรา
มันจะติดเรทไหมอ่ะ
ฮะ
มันจะติดเรทไหม
ติดเรทไหมมีเรื่องเรทอะไร
มีแน่นอนครับ
อ่า
มีแน่นอนเตรียมตัวโดนแน่นอนครับ
จะมีไปเจาะชีวิตแบบเพื่อเพศที่สามของนักแสดงเพื่อนนักแสดงอะไรอย่างนี้ก่อนเลยป่ะคะหรือว่าไง
เดี๋ยวรอติดตามดีกว่าเร็วๆนี้แน่นอนครับ
หัวใจค่ะตอนนี้เป็นไงคะหัวใจ
ตอนนี้ผมขอขอหัวใจตอนนี้กำลังตื่นเต้นกับละครเวทีมากกว่าเพราะว่าเราไม่เคยลองเล่นแล้วเล่นกับ ดรเสรีเนี่ยครับผมแล้วก็มีพี่เต่าด้วยครับผม มันมันมันอะไรเป็นที่ตื่นเต้นมากเป็นเรื่อง
เน้นเรื่องเรือนร่างไหมเน้นเรื่องเรือนร่างไหมมีไหม
เดี๋ยววันที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวไป fitting เดี๋ยวต้องลองไปถามครับว่าเป็นยังไง
เป็นเรื่องอะไรยังไงครับ
ผู้ชายนะยะ
อ่า เรื่องแนวถนัดเลยไหมครับ
รับรองสนุกแน่ๆครับ